หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ของเราอย่างทางโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขามีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ไปแล้วหลังทีมกลับมารวมพลกันอีกครั้งเพื่อฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นสำหรับการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ นั่นทำให้ทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราออกมายอมรับเลยว่าในตอนนี้บรรดาเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของพวกเขาต่างก็เริ่มประทับใจในความสามารถของทั้งคู่กันแล้ว นี่คือนักเตะสองคนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคล็อปกล่าว ทันทีที่ผมเจอหน้าพวกเขาผมก็คิดฉายาให้กับพวกเขาขึ้นมาเลยและผมก็คิดว่ามันคงจะสุดยอดไปเลยนะหากเราจะเรียกเขาว่าอเล็กซี่แกรี่แม็กอาริสเตอร์ซึ่งนั่นจะไปสอดคล้องกับชื่อของอดีตนักเตะเก่าของทีมเรา อย่างไรก็ตามมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาเล่นฟุตบอลได้อย่างสุดยอดมากๆเช่นเดียวกันกับในรายของทางดอม มันชัดเจนอย่างมากตั้งแต่ตอนที่เราเซ็นสัญญาคว้าตัวพวกเขามาร่วมทีมแล้วการต้อนรับจากสาธารณะเองก็สุดยอดมากมุมมองจากภายในสโมสรของเราเองก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน ลูกทีมของผมต่างก็เป็นคนที่มีความรู้ในด้านฟุตบอลดังนั้นเมื่อพวกเขาได้เจอทั้งสองคนนี้พวกเขาก็อุทานเป็นคำเดียวกันขึ้นมาเลยว่าโอ้พระเจ้าช่วยแม่งสุดยอดไปเลยนี่คือเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ในตอนนี้พวกเขาได้มาอยู่กับเราที่นี่แล้วและผมก็คงต้องบอกว่าพวกเขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถสร้างความประทับใจให้เห็นในสนามได้ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มาดูเรื่องราวของคนที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้เราขยับมาดูผู้เล่นที่มีโอกาสจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางครีวินคิร์เฮอร์นายด่านมือสองของทีมเรานั่นเองซึ่งแม้ทางเยอร์เกนคล็อปจะออกมายืนยันด้วยตนเองไปแล้วว่าไม่มีแผนการจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมแต่ก็มีการเปิดช่องเอาไว้ว่าหากมันเป็นข้อเสนอที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้พวกเขาก็พร้อมที่จะรับเอาไว้พิจารณาซึ่งตามการรายงานข่าวจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุว่า ตัวเลขอย่างน้อยที่สุดที่จะทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวเคเลเฮอร์ออกมาก็คือที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังพวกเขาเห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขายทางเจมส์ทรัฟฟอร์ดไปให้กับทางเบิร์นลีย์ได้ด้วยสนนราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ทำให้มีความมั่นใจว่าค่าตัวของเคเลเฮอร์ที่มีประสบการณ์ในเกมระดับสูงมากกว่าย่อมจะต้องไม่น้อยไปกว่าตัวเลขดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ได้หันมาให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับเคเลเฮอร์ หลังจากทางโจเซ่ซาผู้รักษาประตูของพวกเขาถูกทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์พยายามเกี่ยวพาราสีอย่างหนักและมันก็มีโอกาสที่เขาจะลงเอยด้วยการย้ายออกจากถิ่นโมรินิวสเตเดียมไป นั่นทำให้พวกเขาหันมามองที่เคเลเฮอร์และเชื่อว่านี่คือตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมของซาหลังแสดงให้เห็นถึงฝีมือของเขามาแล้วในหลายโอกาสที่ได้รับโอกาสลงสนามกับทางลิเวอร์พูล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางฟาบินโยมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนหลังสื่อในประเทศซาอุดิอาระเบียมีการประโคมข่าวขึ้นมาว่าอัลเอติฮัดสโมสรชื่อดังของพวกเขาสามารถปิดดีลการคว้าตัวนักเตะไปจากทางลิเวอร์พูลได้แล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ใช้ Twitter ของเขาออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นแบบทันควันว่าไม่มีมูลความจริงถึงแม้ว่ามันจะมีความสนใจในตัวนักเตะก็ตามที นูโน่ เอสปริโต ซานโตกำลังพยายามผลักดันการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟาบินโยไปอยู่กับอัลเอติฮัดโรมาโนทวีต ตัวแทนของฟาบินโยได้รับการติดต่อทาบทามเข้าไปแล้วมันมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยและสัญญาส่วนตัวของนักเตะแต่ดีลนี้ยังไม่จบแม้จะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้นก็ตาม เพราะทางลิเวอร์พูลเองยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆอย่างเป็นทางการเข้ามาเลยนะ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่การยืนยันใน Twitter ของเขาเท่านั้นโรมาโน่ก็ยังมาอัปเดตเรื่องนี้ต่อเนื่องระหว่างการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาอีกทางหนึ่งด้วย เราสามารถยืนยันได้ว่าสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอที่สำคัญมากๆเพื่อขอซื้อตัวฟาบินโยที่ สี่สิบ ล้านปอนด์โรมาโน่กล่าว นี่คือเรื่องจริงเราก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องในตอนนี้ผมยังใช้คำว่าเตรียมยื่นข้อเสนอเพราะจากข้อมูลที่ผมได้รับมาลิเวอร์พูลยังคงรอเอกสารและข้อเสนออย่างเป็นทางการอยู่มันเป็นแค่การพูดคุยและหารือกันเท่านั้น แต่ในเวลานี้มันยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆเข้ามาดังนั้นเราต้องมารอดูกันต่อไปว่าข้อเสนอจะเข้ามาเมื่อใดกันอย่างไรก็ตามความตั้งใจของพวกเขาก็มีความชัดเจนอย่างยิ่ง ดีลของฟาบินโญ่เป็นอะไรที่เราจะต้องจับตาดูเราต้องมาติดตามดูกันต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตของเขาซึ่งถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทางเยอร์เกนคล็อป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของสตาร์ดังที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่มีประเด็นข่าวหนาหูขึ้นมาอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมกันบ้าง เมื่อทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ซึ่งเป็นคนแรกที่ออกมาเปิดประเด็นก่อนเลยว่าเฮนเดอร์สันกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรอัลเอตติฟาทีมชื่อดังของซาอุดิอาระเบียหลังจากทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรเราที่ในเวลานี้ได้เข้าไปรับงานคุมทีมอยู่ที่นั่นเป็นคนผลักดันให้สโมสรเดินหน้าการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีพร้อมทุ่มข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับเขาถึงระดับ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทั้งนี้ตัวของเฮนเดอร์สันเองจึงนำเรื่องดังกล่าวเข้าไปหารือกับทางเยอร์เกนคล็อประหว่างการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นเมื่อวานนี้และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือนายใหญ่ชาวเยอรมันได้ให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากมันเป็นความต้องการของเจ้าตัวซึ่งสโมสรก็จะไม่เข้าไปขัดขวางการตัดสินใจของนักเตะแต่อย่างใด เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ได้ออกมาเปิดเผยระหว่างการจัดรายการผ่านช่อง YouTube ของเขาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเปิดอกพูดคุยกันระหว่างทางเฮนเดอร์สันกับเยอร์เกนคล็อปดังกล่าว จากสิ่งที่ผมทราบมาก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้เข้าพูดคุยกับเยอร์เกนคล็อปในช่วงเที่ยงของเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะโรมาโนกล่าว ข้อความที่ผู้จัดการทีมได้บอกกับเขานั้นมีความชัดเจนเป็นอย่างมากนั่นก็คือหากนายมีโอกาสนายก็ย้ายทีมได้เพราะหากนายเลือกอยู่ที่นี่ต่อไปเวลาการลงสนามของนายก็จะมีอยู่อย่างจำกัด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวการหาตัวตายตัวแทนในแผงมิดฟิลด์ของเราหลังซอแววเสียทางสตาร์ดังไปพร้อมกันถึงสองราย เมื่อทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ออกมายืนยันว่ายอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรากำลังดำเนินการในเบื้องหลังเพื่อหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งปากกหลังตัวกลางและมิดฟิลด์ตัวรับ อย่างไรก็ตามสำหรับในเคสของทางมิกกี้ฟันเดเวนปากหลังความเร็วสูงจากทางโวฟบวกที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรานั้นชมัตเคอร์ได้ถอดใจจากการคว้าตัวเขาไปแล้ว ยอร์กชมัตเคอร์แสดงออกอย่างชัดเจนว่าการย้ายทีมของมิกกี้ฟันเดเวนมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นจะไม่เกิดขึ้นโฟกเริ่มไล่ยาวผ่านทางคอลัมน์พิเศษของเขาที่เขียนให้กับคอร์ตออฟไซด์ ในตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลเยอร์เกนคล็อปได้แจ้งสิ่งที่เขาต้องการในตลาดซื้อขายนักเตะให้ทางชมัตเคอร์รับทราบไปแล้วและชมัตเคอร์เองก็กำลังวางแผนการสำหรับเรื่องนี้อยู่ ขอยกตัวอย่างก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเคสของมานูโคเน่แต่เขาดันมาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าระหว่างการลงเล่นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ดังนั้นมันต้องใช้เวลาเพราะในตอนนี้เขายังไม่สามารถจะมารับการตรวจร่างกายได้นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลแต่ชมัตเคอร์จับตาดูเขาอยู่ดังนั้นมันมีการดำเนินการในเบื้องหลังอยู่หลายกรณีที่ชมัตเคอร์จัดการอยู่ในเวลานี้นะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ